ไหนใครยังไม่ออกจาก The Forum คอนเสิร์ต B-Side ของพี่ๆ bodyslam บ้าง ทุกคนรู้หรือไม่ว่าเจ้าเครื่องนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ สมัยก่อนพี่ๆ bodyslam เนี่ยจะต้องมีไฟ follow ถึงตัวกันใช่ไหม ก็จะเป็นพี่ๆทีมงาน ปีนขึ้นไปจุดสูงๆ แล้วก็ใช้ไฟดวงใหญ่ๆส่องให้พี่ๆเขา แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันล้ำหน้าไปกว่านั้นแล้วครับทุกคน เขาเรียกสิ่งนี้ว่า Robo Spot นะครับ และที่สำคัญขณะพี่ๆเขาเล็งเป้าพี่ๆ bodyslam อยู่นะครับ เขาก็ร้องเพลงนับจังหวะ สนุกสนานและเต็มที่ไปกับโชว์ไม่แพ้ผู้ชมด้านนอกของฮอนี้เลยนะครับ พี่ๆเขาไม่คลาดสายตาแน่นอน ตามพี่ปิ๊ดตามพี่ตูนไปถึงที่
ยากไหมพี่
ก็ถ้าวิ่งยากครับ
ถ้าวิ่งยากนะ
ใช่ถ้าวิ่งยาก
พี่ ปิ๊ดเขาก็จะซนๆหน่อยนะครับคนนี้ อยู่นิ่งๆให้เป็นหรือไงเนี่ย
ขอบคุณเพื่อนๆ แฟนๆ ที่ติดตามช่อง PIDKAPOM นะครับ ขอบคุณมากๆเลย แล้วครั้งหน้าเจอกัน